ปื้มแกมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ลูกค้าไม่ตอบไลน์เลยอะพี่
มันก็ชัดเจนแล้วปะลูกค้าอยากให้แกไปหาดิ
ฮะใช่เหรอ
แกไม่เคยได้ยินสุภาษิตไทยอะดิ
ว่า
น้ำหยดลงบนหินทุกวัน
หินยังก่อน
เปล่าหินบอกไม่จอง
โอ้โหพี่ขยี้จัดอ่ะ เดินมาขยี้กันจะแท้ อ่ะไปรีวิวรถต่อ
ปะ
แล้วเราจะรีวิวรถคันไหนดีอะพี่
เดี๋ยวฉันดูก่อนแป๊บนึง เอาวันนี้รีวิว Mercedes-Benz ดีกว่า ฉันอยากรีวิวคันนั้นแหละที่เรานั่งคันหน้ารถคันเมื่อกี้
ที่ลูกค้าผมไม่จองอะนะ
นี่แกก็พูดไป
เฮ้ยคันนี้ต้องจองนะคันนี้อ่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับผมปื้มนะครับ
ค่ะ นุ้ยนะคะจาก HPC Garage ค่ะ
วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเจ้า Benz C180 ราคาแค่ครึ่งล้านจากป้ายแดง2ล้านกว่าบาทแถมยังออกรถแบบไม่เสียเงินสักบาทไฟแนนซ์ผ่านรับรถไปได้เลย
ถ้าพูดถึง Benz C180 ตัวนี้นะคะนุ้ยว่ามันคุ้มราคามากเลยนะคะ นอกจากจะได้เรื่องของแบรนด์แล้วนะคะ คุณภาพราคานุ้ยว่าคุ้มกับเงินที่เสียไปมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ตัวรถกันบ้างนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยสวยมากๆเลย สีเต็มทั้งคันนะครับเดิมๆเลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรถมาดีมากๆเลยนะครับไม่เคยชนเลยภายในใหม่กริบเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับผมบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยโคตรคุ้ม จริงๆแล้วเนี่ยปื้มอยากให้ทุกคนเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันก่อนนะครับเพราะว่ารถสภาพแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆ
และยังเหมือนเดิมค่ะ ทางร้านยังมีโปรโมชั่นนะคะ ออกรถ0 บาทค่ะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอน แถมเรายังมีบริการนะคะ ส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงที่เลยค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ข้างล่างนี้นะครับ
ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ